การทำ e-application นะครับคือการกรอกใบสมัครนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษนะครับเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับจึงไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับผมและสามารถกรอกข้อมูลของลูกค้าบางส่วนไปก่อนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาตอนที่เข้าไปพบลูกค้านะครับผมและใบเสร็จนะครับส่งเมลให้ลูกค้าในทันทีด้วยนะครับผมตัวแทนนะครับหรือนักวางแผนการเงินเนี่ยนะครับเพียงแค่หลังจากทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเพียงแค่รอกรมธรรม์ออกเท่านั้นเองนะครับก็เอาไปมอบลูกค้าให้ได้เลยนะครับผมอัปเดตนะครับอันนี้เป็น version 3นะครับก็สามารถนะครับชำระด้วย e-banking นะครับผมแล้วก็บัตรเครดิตได้ด้วยนะครับพร้อมทั้งนะครับมีระบบที่เรียกว่า Digital Face to Face นะครับผมคล้ายๆระบบ call center นะครับไม่ต้องเข้าไปพบนะครับผมสามารถนะครับถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็บันทึกเสียงแล้วก็สามารถทำประกันได้ด้วยนะครับผมคำแนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่ทำคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ทำ e-app นะครับพร้อมกับจะดูคลิปนี้ไปด้วยนะครับแนะนำให้มี2เครื่องนะครับเครื่องหนึ่งก็ทำ e-app นะครับเครื่องหนึ่งนะครับเอาไว้ดูคลิปอันนี้นะครับแล้วก็พอสทำตามทีละขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นภาพรวมนะครับ flowchart นะครับในการทำงานนะครับของระบบ e-application นะครับผมมีทั้งหมดนะครับ3รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่1นะครับหลังจากที่ลูกค้านะครับทำใบข้อเสนอแล้วนะครับผมก็มีการกรอกแบบดิจิตอลนะครับเรียกว่า e-app นะครับผมแล้วให้ลูกค้าเซ็นชื่อนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็จ่ายเงินนะครับ e-banking หรือบัตรเครดิตนะครับแบบที่2นะครับจะคล้ายกันนะครับกรอกแบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับทำ e-app เหมือนกันนะครับแต่อันนี้นะครับไม่เจอตัวลูกค้านะครับเรียกว่า face to face นะครับผมก็คือเป็นการถ่ายรูปเซลฟี่นะครับแล้วก็บันทึกเสียงลูกค้านะครับผมแล้วก็ชำระเงินนะครับแบบที่3นะครับเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับคือให้ลูกค้านะครับกรอกเอกสารนะครับผมแล้วก็เอาสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมของลูกค้าตัวจริงนะครับพร้อมกับชำระเงินนะครับผมคลิปนี้นะครับจะพูดในเรื่องของขั้นตอนในรูปแบบที่1นะครับคือกรอกนะครับผมเป็นแบบ e-app นะครับผมเจอตัวลูกค้านะครับแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ชำระเงินครับ ครับผมวิธีการเข้าโปรแกรมนะครับผมมี2ทางด้วยกันนะครับผมอันแรกนะครับเข้าผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ2นะครับเข้าผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับผมโน้ตบุ๊กนะครับก็พิมพ์ที่ da.thailife.com นะครับส่วนทางมือถือนะครับก็ลง application นะครับเดี๋ยวผมส่งคลิปแยกในการลง application อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับใส่ username password นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเลือกที่บริการนะครับผมแล้วก็เลือกที่ TL Pro Plus นะครับแล้วก็เลือกที่เข้าสู่โปรแกรมนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างมือถือนะครับผมกับ application นะครับใน มือถือนะครับแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กนะครับข้อดีคือจอใหญ่นะครับเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับผมและเวลาพิมพ์ข้อมูลใน e-app เนี่ยจะง่ายนะครับผมแต่โน้ตบุ๊กนะครับจะทำได้ไม่ครบทั้งหมดขั้นตอนนะครับโดยจะขาดในเรื่องของการถ่ายรูปหลักฐานนะครับผมแล้วก็การจ่ายเงินทาง e-banking หรือบัตรเครดิตนะครับผมส่วนแท็บเล็ตนะครับกับตัวมือถือเนี่ยสามารถทำได้จบขั้นตอนนะครับ หน้าโปรแกรมนะครับจะเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ ตัว layout นะครับของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับแต่จะมีเมนูนะครับหน้าจอหลักข้อมูลผู้มุ่งหวังอะไรเงี้ยครับผมเรามาเริ่มเลยนะครับเข้าที่ผู้มุ่งหวังนะครับผมแล้วก็เลือกที่สร้างผู้มุ่งหวังใหม่นะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วใส่เลขที่บัตรประชาชนได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับผมก็กรอกตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับเมื่อกดบันทึกแล้วนะครับจะกลับมาที่หน้าจอผู้มุ่งหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราเลือกที่ใบ สร้างใบเสนอนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลือกแบบประกันอนุสัญญาต่างๆนะครับอันนี้ผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกที่บันทึกนะครับผมแล้วก็ดูที่ดูใบเสนอขายนะครับนี่ครับตามภาพนะครับเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็คือทำใบเสนอ ตามนี้เลยนะครับแล้วนะครับเราจะมาเลือกที่นะครับผมกรอก e-application นะครับเมื่อเรากดที่ปุ่มดูใบเสนอนะครับจะขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดนะครับแบบประกันอนุสัญญาจำนวนเงินนะครับผมแนะนำนะครับให้ดูเรื่องของเบี้ยประกันที่ลดหย่อนภาษีด้วยนะครับเนื่องจากว่านะครับบางแบบอาจจะลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับและอนุสัญญาบางตัวนะครับลดหย่อนภาษีไม่ได้หรือลดหย่อนภาษีได้แค่บางส่วนนะครับลองดูตรวจทานอีกทีหนึ่งแล้วคุยกับลูกค้านะครับให้ชัดเจนนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ พลาดบ่อยเหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราดูแล้วถูกต้องนะครับก็ไปเลือกที่ ขอเลขที่อ้างอิงนะครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นในเรื่องของให้ลูกค้าเซ็นนะครับตามนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนไปนะครับเลือกที่นะครับผมสร้างใบคำขอนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องเซ็นนะครับให้เลือกที่สร้างใบคำขอเลยนะครับในใบคำขอนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ7ขั้นตอนด้วยกันนะครับ7หน้าด้วยกันนะครับผมจะขออธิบายเฉพาะบางหน้านะครับส่วนที่ข้อควรระวังในการกรอกใบสมัครที่มีการผิดพลาดอยู่ประจำแล้วกันนะครับอันที่1ครับเรื่องของอาชีพนะครับควรใส่อาชีพให้ชัดเจนนะครับบางคนบอกว่าเนี่ยทำงานโรงงานนะครับผมแต่งานโรงงานเนี่ยมีหลายแบบนะครับเช่นนะครับผมทำบัญชีอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงประเภท2นะครับความเสี่ยงปานกลางครับไม่เสี่ยงก็บอกเลยว่าทำงานโรงงานนะครับแต่เป็นบัญชีทำเรื่องเอกสารนะครับหรือเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับผมทำเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับหรือทำงานโรงงานนะครับแต่ว่าทำในส่วนของหัวหน้าช่างนะครับก็ต้องเขียนไปนะครับเพื่อจะได้ระบุชั้นอาชีพให้ถูกต้องนะครับ ข้อต่อมานะครับก็อันนี้นะครับมีความประสงค์นะครับยินยอมให้สรรพากรนะครับดูในเรื่องของเบี้ยประกันนะครับเพื่อใช้ในลดหย่อนภาษีนะครับผมตรงนี้ก็เลือกเลยนะครับ ข้อต่อมาครับโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันถ้าไม่เคยก็ติ๊กไม่เคยไปนะครับผมแต่ถ้าเคยนะครับผมสังเกตตรงนี้จะมี2หัวข้อนะครับตรงนี้นะครับเขียนว่า3ปีนะครับเคยมีประวัติการรักษา เข้าโรงพยาบาลไหมนะครับถ้าเขียนว่าเคยนะครับก็ใส่ระบุชื่อโรงพยาบาลไปนะครับผมแต่อันนี้นะครับนิดนึงนะครับฝากไว้นิดนึงก็บางครั้งนะครับลูกค้านะครับมีเข้ามากกว่า1โรงพยาบาลแต่ช่องใส่มีแค่โรงพยาบาลเดียวนะครับผมอันนี้นะครับให้มาใส่เพิ่มเติมตรงในช่องสีม่วงนี้นะครับผมสีแดงตรงนี้นะครับก็เลือกเลยนะครับว่าเคยนะครับแต่ถ้ามีโรคในนี้ในสีม่วงนะครับก็ติ๊กไปแต่ถ้าไม่มีนะครับมันจะมีคอมเมนต์ข้างล่างครับก็ให้กรอกรายละเอียดใส่เข้าไปข้างล่างนะครับโรงพยาบาลที่2และโรงพยาบาลที่3ครับ ต่อมานะครับ FATCA นะครับก็ให้ติ๊กตรงนี้ครับถูกต้องครับติ๊กถูกครับที่ตรงข้าพเจ้านะครับผมแล้วก็กดยินยอมนะครับมาครับก็คือในเรื่องของกรณีผู้รับประโยชน์นะครับผมถ้าผู้รับประโยชน์คนเดียวก็กรอกตามปกตินะครับผมเลขที่บัตรประชาชนนะครับถ้าทราบก็ใส่นะครับถ้าไม่ทราบนะครับก็เว้นไว้ก็ได้นะครับผมอีกอันนึงครับที่จะมีคนถามเยอะนะครับคือถ้าผู้รับประโยชน์มีมากกว่า1คนล่ะนะครับผมให้เลือกตรง ด้านขวานะครับข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับจะมีให้เพิ่มนะครับผู้รับประโยชน์นะครับก็ใส่เพิ่มไปนะครับแต่นิดนึงครับถ้าเกิดว่าผู้รับประโยชน์มากกว่า1คนนะครับต้องใส่เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับให้ถูกต้องนะครับถ้าคนละ50 50ก็ใส่ไป50 50ถ้า40 60ก็ใส่40 60นะครับผมเมนูสุดท้ายครับลงชื่อผู้เอาประกันนะครับอันนี้นะครับทำที่นะครับให้ใส่ว่าบ้านผอปนะครับคือบ้านผู้เอาประกันนะครับผมผอพึ่งพออ่างปอปาจุดนะครับผมแล้วก็พยานก็ใส่ชื่อไปครับ เมื่อกรอกครบแล้วนะครับจะขึ้นเมนูนี้นะครับผมจะขึ้นว่าจะดูใบข้อเสนอหรือเปล่านะครับหรือว่าจะดูใบคำขอหรือจะแก้ไขใบคำขอนะครับผมแนะนำอันครั้งแรกเลยนะครับให้กดดูใบคำขอนะครับ อันนี้สำหรับน้องใหม่นะครับเมื่อจะเห็นภาพใบคำขอตรงนี้นะครับจะมีข้อมูลของลูกค้าต่างๆนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับให้ capture นะครับส่งให้พี่เลี้ยงตรวจสอบก่อนนะครับเพราะอันนี้เป็นสาระสำคัญของกรมธรรม์เพราะถ้าเกิดว่ามีการไม่ตรงหรือผิดพลาดตรงไหนนะครับจะต้องมีดำเนินการจะมาแก้ไขอีกนะครับแต่ถ้าเรากรอกได้ถูกต้องนะครับก็ไม่มีดำเนินการนะครับกรมธรรม์ก็สามารถออกได้ในทันทีนะครับสำหรับน้องใหม่ครับอย่าลืมครับก็ capture ส่งให้พี่เลี้ยงครับทุกหน้าครับแต่สำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับก็ข้ามหน้านี้ไปได้เลยตรวจสอบด้วยตัวเองก็พอนะครับตอนนี้นะครับเรากรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือในเรื่องของการเซ็นชื่อนะครับหลักฐานนะครับแล้วก็การจ่ายเงินนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับให้ไปที่เมนูนะครับใบคำขอนะครับผมแล้วก็ให้เลือกตรงนี้ครับ ดูใบคำขอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าเนี่ยครับ3เมนูด้วยกันนะครับส่งไปยัง e-form นะครับอันนี้บอกเลยว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ครับจะทำ e-app หรือจะทำ face to face นะครับ e-app คืออยู่ต่อหน้าลูกค้านะครับผมให้เซ็นชื่อนะครับ face to face คือถ่ายรูปเซลฟี่อัดเสียงนะครับส่วนใหญ่อันนี้นะคลิปนี้นะครับผมแนะนำให้เลือก e-app ไปก่อนนะครับนี่ครับเมนูเมื่อสักครู่ครับให้เราเลือกครับจะเซ็นชื่อนะครับหรือว่าอยู่กับลูกค้าอยู่ไม่ได้อยู่กับลูกค้านะครับจะถ่ายรูปเซ็นชื่อถ่ายรูปหลักฐานหรือจะเซลฟี่นะครับอันนี้นะครับตามภาพเลยนะครับต่อมานะครับวิธีการเมนูนะครับการถ่ายรูปหลักฐานและเซ็นชื่อนะครับถ่ายรูปหลักฐานนะครับเราก็จะมีอย่างนี้ครับก็เมนูนี้เลยนะครับให้เลือกว่าแนบเอกสารหลักฐานนะครับผมแล้วก็ให้เลือกเป็นบัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผมแต่ว่าบัตรประชาชนตรงนี้นะครับ อยากให้เขียนว่าเห็นเขียนคอมเมนต์ว่าสำหรับทำประกันชีวิตกับบมจ.ไทยประกันชีวิตเท่านั้นนะครับผมลงวันที่ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผมวิธีการถ่ายรูปแนะนำนะครับให้ถ่ายรูปที่มีแสงสว่างนะครับแต่ถ้าเกิดเราถ่ายตอนเย็นตอนกลางคืนในห้องนะครับส่วนใหญ่เวลาก้มถ่ายเนี่ยจะมีเงานะครับอาจจะให้แฟนให้ลูกนะครับถือนะครับแล้วก็ถ่ายก็ได้นะครับถือเป็นมุมฉากแล้วก็ถ่ายนะครับจะได้ไม่เกิดเงาหรือเกิดเงาให้น้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็มีกรณีนึงนะครับ ทีมงานจะมาถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำสำเนาล่ะนะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำนะครับก็ใช้กระดาษ A4 นะครับเขียนเลยนะครับเขียนแบบที่ผมสำเนาถูกต้องนะครับตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้ววางบัตรประชาชนเอาไว้นะครับแล้วค่อยถ่ายรูปก็ได้นะครับผมอันนี้นะครับ ต่อมานะครับการเซ็นชื่อนะครับก็จะหลังจากนั้นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย submit แล้วเนี่ยก็จะมีการให้เซ็นชื่อนะก็เซ็นชื่อตามปกตินะครับเซ็นชื่อทีละคนนะครับผม การผิดพลาดนะครับก็ดูด้วยว่าอันนี้เป็นของใครนะครับบางทีชื่อลูกค้าหรือชื่อตัวแทนนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าสลับกันละกันนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับการจ่ายเงินนะครับผมจ่ายผ่าน e-banking หรือบัตรเครดิตนะครับถ้าเป็น e-banking นะครับผมก็หลังจากเราเลือกว่าจ่ายผ่าน e-banking นะครับจะมีให้เป็นบาร์โค้ดนะครับตรงนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องของตัวแทนนะครับยื่นให้ลูกค้านะครับเพื่อทำการสแกน QR code นะครับผมแล้วก็จ่ายเงินได้เลยนะครับผมอันนี้จบแล้วนะครับส่วนเรื่องของบัตรเครดิตนะครับก็จะขึ้นเมนูเหมือนบัตรเครดิตเหมือนที่เราซื้อของในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือใน application ต่างๆนะครับเป็น application ของทางแบงค์นะครับเลยนะครับก็กรอกตามนั้นเลยนะครับอันนี้เมนูปกตินะครับจบขั้นตอนการทำ e-app แบบเจอตัวลูกค้าแล้วนะครับขอทวนนิดนึงนะครับก็หลังจากที่เราทำใบเสนอนะครับเลือกแบบประกันนะครับผมก็กรอกข้อมูลนะครับตรงนี้ก็ให้ระวังนิดนึงครับข้อมูลต่างๆเช่นอาชีพนะครับผมให้ถูกต้องผู้รับประโยชน์นะครับผมนะครับแล้วก็บ้านผอ.ป.เงี้ยครับผมทำให้ถูกต้องแล้วกันนะครับกรอกให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็เซ็นชื่อนะครับผมเซ็นชื่อแล้วก็สำเนาหลักฐานนะครับก็แบบที่บอกครับก็พยายามถ่ายให้มันสว่างที่สุดแล้วกันนะครับอย่าพยายามอย่าให้มีเงาทับนะครับแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนควรจะชัดเจนนะครับผมก็เขียนคอมเมนต์ว่าสำหรับทำประกันชีวิตนะครับบมจ.ไทยประกันชีวิตเท่านั้นนะครับผมเสร็จแล้วก็เหลือแค่ขั้นตอนการจ่ายเงิน e-banking หรือว่าบัตรเครดิตเท่านั้นเองนะครับจบแล้วนะครับผมไม่ยากนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับสงสัยยังไงก็ลองใช้ดูก่อนก็ได้นะครับกรอกไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงครับถ้าเรายังไม่จ่ายเงินนะครับผมอันนี้เนี่ยระบบมันยังไม่ได้เซฟยังไม่ได้ก๊อปใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับผมถึงขั้นตอนจ่ายเงินเลยก็ได้นะครับถ้าอยากทดลองนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็สร้างคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ